ม่วนๆเด้อร้องม่วน
อยู่กับใครคน ตัวนี้ก็ยังโอเค โตกับเธอแต่เธอ ในวันที่น้องอยากใคร ขอพึ่งปากนัก จากห่วงติดทั้งหัวใจ
คายลิ้นออกก่อน ร้องอย่างไรก็ร้องบทซับอยู่นี่โอ้ย
ลองดู อยู่กับไอ้คนตัวที่อยู่ดูช่วย มาก่อนใครเธอ
เฮ้ย ผู้ใดอัดนี่บัด
เธอข้ามไป
เสียงผู้ใดวะ
ใจแน่นอน
พ่อเราเออเออผู้ใดลงมาเพลงวะเอ้ยเออเออบักต้วนบักต้วน
จะไปขอเธอให้ลอง
เฮ้ยบักต้วนเอา โอ้ย เอาไปแม่ บักไฟมึงพามาจะได้ออกออกไป
ออกไป
โอ้ยบักต้วนขี้หูปืนลูกกระสุนตัวนี้โอ้โห
我去外的吧，我去八百里，说说来这吧，高要外在那场，哎呀巴比呀看，巴皮卡来当，我说比比。我去外的吧，我去八百里，说说来这吧，高要外在那场，哎呀巴比呀看，巴皮卡来当，我说比比单，我去八百里，八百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 里。